ในปี 2017 หรือพุทธศักราช 2560 คณะนักธุรกิจแอมเวย์ระดับผู้นำ Nutrilite Power of Five Leadership Circle จากประเทศไทย ได้เดินทางไปยังเมืองลูซากาประเทศแซมเบีย ที่นั่นทุกท่านได้สัมผัสประสบการณ์เป็นครั้งแรกว่า โครงการ Power of Five สามารถช่วยเหลือเด็กๆ และครอบครัวในพื้นที่ได้อย่างแท้จริง ทุกๆ ปี ภาวะขาดสารอาหารได้พรากชีวิตเด็กหลายล้านคน และยังมีเด็กๆ อีกจำนวนมาก ที่ยังเผชิญปัญหาการได้รับสารอาหารที่จำเป็น ไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโต เพื่อให้มีสุขภาพที่แข็งแรง และมีภูมิต้านทานที่ดี ในการช่วยเหลือครั้งนี้ Nutrilite ได้คิดค้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อ Little Bits สารอาหารชนิดผง ซึ่งช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางร่างกายและสมองให้กับเด็กในวัยตั้งแต่ 6 เดือนถึง 5 ปี การรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี้ทุกวัน จะส่งผลดีต่อสุขภาพตลอดช่วงชีวิตของเด็กเหล่านั้น ในประเทศแซมเบีย ผู้บริหารและนักธุรกิจแอมเวย์ระดับผู้นำได้ให้การสนับสนุนโครงการ Nutrilite Power of Five อย่างเต็มที่ โดยการเข้าเยี่ยมพื้นที่เพื่อให้ความรู้ด้านโภชนาการที่ถูกต้องแก่แม่และสมาชิกในครอบครัวของเด็กๆ
You see, this is a good thing for you.
ทั้งยังได้ร่วมกันมอบผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Little Bits ในปริมาณที่เพียงพอบริโภคทั้งเดือนให้แก่เด็กๆ ที่ประสบปัญหาการขาดสารอาหารอีกด้วย จนกระทั่งปัจจุบันนี้ บริษัทแอมเวย์และทางกลุ่มพันธมิตร ได้ร่วมมือกันแจกจ่ายผลิตภัณฑ์ Little Bits เป็นอย่างดีได้มากกว่า 15 ประเทศทั่วโลก อย่างไรก็ดี ทางเรายังต้องการความช่วยเหลือจากทุกท่าน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ Power of Five เพื่อช่วยเหลือเด็กๆ ที่กำลังเผชิญภาวะขาดสารอาหารทั่วโลก หากเราร่วมมือร่วมใจกัน เด็กๆ ทุกหนแห่งทั่วโลก จะมีชีวิตที่สมบูรณ์ สุขภาพแข็งแรง และเติบโตอย่างมีคุณภาพ